จากประธานกฐินสัมฤทธิ์ เด็กดี V-Star สู่เจ้าของธุรกิจ 10 ล้านบาท
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจุฑามาศ จันทองทิพย์หรือน้องนภาค่ะ จุดเริ่มต้นภารกิจระดับโลก คุณพ่อคุณแม่พาเข้าวัดพระธรรมกายตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ตอนนั้นน่ะหนูอายุได้แค่ 3 ขวบมาเป็นอาสาสมัครยุวชนต้อนรับระดับโลก จนกระทั่งอายุ 6 ขวบ mission แรกหรือภารกิจแรกของหนู เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ด้วยกล่าวและการไม่ดูบทเลยทุกคนก็คงคิดว่ามันจะราบรื่นแน่ๆใช่ไหมคะ
ทุก ไม่เลยค่ะ I have a problem.
เพราะในปี 54 เป็นช่วงอุทกภัย น้ำท่วมสูง เป็นวิกฤตใหญ่เลยก็ว่าได้เลยค่ะ ก่อนวันงานได้ 2 วัน เจ้าอาวาสก็โทรถามพวกเราว่าโยม น้ำท่วมขนาดนี้ ยังจะมาทอดกฐินสัมฤทธิ์อยู่หรือเปล่า หนูก็ตอบด้วยเสียงหนักแน่นไปเลยว่า น้ำท่วมขนาดไหน หนูก็จะไปทอดค่ะ ปีแรกของหนูถือเป็นกฐินวัดใจ หนูแน่วแน่ทำเต็มที่สุดกำลัง ไม่ว่าอุปสรรคมากขนาดไหน หนูก็พร้อมลุยสร้างบารมีให้สำเร็จเลยค่ะ
ชีตังเม
ทุกคนคิดว่ามันจบเท่านี้ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ เพราะ The World ยังต้องการหนูอยู่ Next time กฐินปีที่ 3 ของหนู รอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
เพราะว่าค่ะ
หนูยกทั้งโรงเรียน ร่วมทำบุญกฐินกับหนูเลยค่ะ เพราะกฐินครั้งนี้คือกฐินเด็กดี V-Star ที่ต้องรวมคนทั้งโรงเรียน ให้เพื่อนๆได้รู้ไปเลยว่า นี่คือบุญครั้งยิ่งใหญ่บอกให้โลกได้รู้ว่า this is come to play เราไม่ได้ทำคนเดียว You are the team หนูไปบอกบุญคุณป้าคุณน้าคุณอาในตลาด ชวนเพื่อนๆมาทำความสะอาดเพราะก่อนจะถึงงานบุญใหญ่เราก็จะต้องเตรียมใจให้ใสก่อน พอถึงในวันงานวัดกลางธนรินทร์จังหวัดสิงห์บุรี ในวันงานหนูเห็นสาธุชนมากันเยอะมากๆได้ร่วมริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเพื่อนต่างโรงเรียนมากันเยอะ หนูได้กล่าวคำทอดกฐินพร้อมทั้งนั่งสมาธิกันใจใสๆ รอบนี้หนูก็ได้เป็นตัวแทนมอบทุนการศึกษาให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ
ชิตังเม
จุดเริ่มต้นธุรกิจหลักล้านของหนู ช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตโควิดพอดี แล้วหนูเหลือเงินติดตัวก้อนสุดท้าย 2,000 บาท หนูเลยตัดสินใจไปเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า ทำคลิป ทำคอนเทนต์ โพสต์ลงช่องตัวเอง
ค่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์
สิ่งสำคัญที่หนูไม่เคยลืมเลย คือบุญเป็นต้นเหตุแห่งความสำเร็จ เชื่อในบุญนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ใครจะไปคิดว่าเด็กอย่างหนูเงินล้านแรกได้ตั้งแต่ตอนม.4
เก็บ
และมันก็เป็นเป้าหมายของหนูที่หนูอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองทั้งคิดค้นพัฒนาสูตรเลือกโรงงานเลือกสารสกัด
หนู แล้วก็ finally
ค่ะ หนูก็ทำสำเร็จ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ตั้งแต่อายุ 18 สินค้าขายไปมากกว่า 100,000 ชิ้น แต่สิ่งที่ตอกย้ำในใจหนูเสมอคือ บุญที่หนูได้ทำกฐิน ผ้าป่า หรือบุญเชิญชวนเพื่อนๆ น้องนภาก็ปลื้มมากๆเลยค่ะ แล้วในครั้งนี้กฐิน 30,000 วัดทั่วไทย หนูได้ร่วมมาเป็นส่วนสำคัญในการทำบุญครั้งนี้ แล้วทุกคนล่ะคะ พร้อมกันหรือยังที่จะกล่าวการให้ดังกึกก้องทั่วไทย ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว หนูก็ขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งยิ่งใหญ่ อย่าลืมนะคะ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเจอกัน